หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
เด็กๆสนุกไหมครับ
สนุก
อยากดูของเซอร์ไพรส์ไหมอันนี้เป็นแบบแถมพ่อแบงค์แถมให้อีกข้อหนึ่งเป็นข้อที่หกอันนี้เป็นของแถมอยากเห็นไหมครับ
ยาก ยาก
อยากเห็นแล้วหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสาม
ปิ้ง
มาแล้ว วู snow whipping foam ว้าว
สโนว์ปิ้ง
พี่เบสครับ
ครับ
อยากเล่นไหม
อยากเล่นครับเดี๋ยวผมเล่นก่อน
มันเล่นยังไงอะ
มันเป็นได้ทั้ง
ไบ
สบู่
ยังไม่ได้พูดถึงไบเลยไบ
แชมพูแล้วก็ อะไรอีกก็ไม่รู้
อ๋อ two in one เลยใช่ไหม
สองอย่าง เอ้ยไม่มันมี four in one
ใช่ four in one เลยเอาครับเอาครับเขย่าแรงๆก่อน โหพี่เบสจะฉีดตรงไหนครับเนี่ยฉีดตรงหน้าอกดีไหม
ไม่
โหโหโห เป็นก้อนเลยครับพี่เบสโหข้าวปั้นมั้งข้าวปั้น ข้าวปั้นฉีดตรงไหนโหข้าวปั้นฉีดตรงหน้าอกโหหน้าอกใหญ่มากข้าวปั้นพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันหมดข้าวปั้น
เออทำไมสีม้า
โอ้โห ดูดิดูดิดูข้าวปั้นสิโหแต่ว่าเพื่อนๆครับ มันนุ่มมากเลยนะฟองโฟมแบบเนี้ยมันมีความนุ่มเยอะมากๆอะ
อุ้ยนี่มีสะเก็ดหิมะด้วย
ไหน ไหนพี่เบสทำสิเฮ้ยพี่เบสมันเหมือนฝนตกเลยอะโอ้มันมันเป็นละอองกระเด็นเลยอะกระจายเลยอะพี่เบสปุ้ม <laughs> ข้าวปั้นข้าวปั้นเต็มท้องเลยต่อไปตาใครเนี่ยใครเล่นมั่ง
ขอมือ
อ๋อบาร์บี้ใส่มือ
โอ้ยเป็นเส้นๆแบบเนี้ย
โอ้พอแล้ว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 โอ้โห
แป๊บเดี๋ยวขอดูก่อน
เยอะมากมันนุ่มไหมไบร์ทนี่
อาจี้มันมีเชื้อของมันเหรอ
มันนุ่มมากเลยอะฮะพี่เบสมีอีกอันหนึ่งเหรอ เฮ้ยอันนี้มันคือ bubble bath นี่นะ
บับเบิ้ลบอคืออะไร
ถ้าเราใส่ไปในอ่างน้ำของเราอ่างน้ำเราจะกลายเป็นฟองสบู่
เหรอ
ใช่
ตีโป่งตีโป่ง
พี่ พี่เบสใส่เลยเราจะใส่มือไว้ที่แต่ละคน
แล้วก็ตี
ใช่แล้วเราก็นอนคว่ำแล้วเราก็ตีขาตุ่มๆอ่ะตุ่มๆแบบแรงๆเลยอ่ะพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมแล้วเราเอามือตีน้ำแรงๆหนึ่งสองสาม ไปตีแรงๆตีแรงๆตุ่มๆแรงๆใส่ไปอีกพี่เบสใส่ไปอีกตุ่มๆแบบนั้นแหละมันจะเกิดฟองโอเคครับทุกคนพร้อมจะตีฟองยังครับหนึ่งสองสาม
หันหลังว้าว
เอาอีก มายังฟองเริ่มมายัง <laughs> ฟองเริ่มมาเอาอีกเอาอีก
ตีโป่งตีโป่ง
เอาอีกนิดนึงเอาอีกนิดนึงเดี๋ยวพอแบงค์นับหนึ่งถึงสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เฉย
เจ็ด แปดเก้าสิบมาดูได้อยู่เฉย
ว้าว
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่แบบนิ่งๆแล้วมันจะฟองมันจะเยอะ
ไม่หมดเลย
โหเรามาดูว่าฟองอยู่ที่ใครเยอะที่สุดโหดูพี่เบสนี่โอ้
เหมือนเหมือนเหมือนอยู่ในอ่างกุชชี่เลย
ใช่อ่างจากกุชชี่เลยข้าวปั้นโอ้โหไหน
นี่หนูได้แค่นี้
โอ้เราสามารถอุ้มฟองขึ้นมาเลยโอ้พี่เบสหายไปกับฟอง
ฟองมันอยู่เขตนู้นหมดเลย
<laughs> นี่พี่เบสแบงค์จะบอกเลยให้นี่ขนาดว่าเออหัวเชื้อเราหมดแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวตอนไปเที่ยวอ่ะ แบงค์ซื้อหัวเชื้อมาใหม่ฟองมันจะนุ่มกว่านี้อีกฟองมันจะหนาถึงตรงนี้เลยเนี่ยฟองมันจะหนาถึงตรงนี้เลย
เอาแบงค์เอาที่ฉีดมาให้หนูนี่
ข้าวปั้นอยากเล่นที่ฉีดอีกไหมครับเอาไหมเอาไหม
นี
หนูก็ด้ว่ย พี่เบสพี่ไบร์ท
เอาแปะหัวเลยแปะหัวเลย โอ๊ยเจ็บวะเนี่ย
พอแล้วเบสพอแล้วเบสเบสไม่เอาเบสไม่เอาเบสไม่เอา
ก็เอาแบงค์
มันแรงมันแบบเต็มข้อ
แต่ว่าฟองหายไปหมด
โอ้พี่เบสครับเอาคืนเหรอหนึ่งสองสาม โอ้ พี่เบสกลัวน้องเจ็บพี่เบสรักน้องเก่งมากเลยลูกไม่ต้องตีน้องแรงโอเคไหม
โอเค
โอเค
พี่แบบผมให้หน่อย
เด้เด้เด้โหหัวแหลม หัวแหลม
หอมมาก
หัวแหลมมันพญานาคเลย
เฮ้ย
บิงบายพี่เบสสนุกไหมครับ
สนุกครับ
เราทำฟองกันอีกไหมเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆเรามาทำฟองกันอีกไหมครับ
ครับ
เอา
มาพร้อมแล้วหันหลังเลยครับหันหลังหันไปทางโน้นหันไปทางโน้นหนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เรามาดูซิมีฟองยัง
ว้า
ว้าวฟองสีขาวน่า
ว
อยู่เฉยๆทุกคน
เล่น โอ้ฟองอยู่ตรงนี้เยอะมากเลยนะ
เราจะมาไป ไปหลับไปหลับ
อยู่เฉยอยู่เฉย
ไหน อยู่เฉยนะถ้าอยู่เฉยฟองมันจะเยอะมาก
อาเบน
ครับ
เราเราดำน้ำอ่ะมันเหมือนแตกในหน้าเลย
ใช่เหมือนฟองแตกตรงหน้าเราเลยใช่ไหม
มันอยู่ในกะอ่างซักกุซี่
ใช่บิงรู้จักด้วยเหรอ
เราต้องใส่น้ำเพิ่มทุกคน ต้องใส่ฟองเพิ่มนะทุกคนตอนนี้